ขับยากเหมือนกันนะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ เอ็น เค การช่างนะครับไม่ได้มาที่นี่หลายเดือนนะฮะไม่ได้มาพักใหญ่เลยเฮียกุ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้มา เอ็น เค อยู่หลายเดือนเหมือนกันนะครับ
<laughs>
แต่วันนี้ต้องมานะฮะเพราะว่ามี
ครับ อ่า
โปรเจกต์เด็ดอยู่เป็นรถ custom ที่แปลกกว่าคันอื่นๆที่ผ่านมานะแปลกเลย
<laughs> ครับประมาณนั้นครับ
นะ คันอื่นๆที่ผ่านมานี่ก็จะเป็นเรื่องของ custom ช่วงล่างบ้าง
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็ช่วงล่างนี่แหละนะครับ
ครับ
ล้อโตล้อใหญ่นะครับก็สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
ครับผม
นะครับแต่ครั้งนี้นี่ จะว่าเป็น เป็นงานสร้างใหม่ก็ได้เพราะรถมันไม่เหมือนกับรถที่เราเห็นกันเลย
ครับผม
นะครับ คันนี้เป็น
ครับ
คันนี้เจ้าของรถเขาต้องการทำอะไรครับ
คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอ่าเท่าที่คุยกับอาจารย์ครั้งแรกเลยนะครับว่าอยากได้รถลอยน้ำครับ
คันนี้นะฮะ
ครับ
พื้นฐานรถที่เห็นเลยก็จะเป็นรถตู้
ครับ
เป็นรุ่นไหนครับ
เป็น Hiace ไอตัวเก้าสี่เก้าห้าเนี่ยครับเป็นรถตู้ครับ
เป็นรถตู้หลังคาเตี้ยนะฮะเป็นตัวตัว Hiace ปี
หลังคาเตี้ยครับหลังคาเตี้ย
เก้าสี่เก้าห้าแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเอาหัวรีโว
ครับ อ่าก็คือเป็นแนวคิดของ ของเจ้าของรถครับว่าเอ้ยผมอยากได้ อ่าประมาณนี้เขาก็เขาก็ประมาณว่า วาดรูปมาให้
ครับ
อ่าเป็นวาดรูปมาให้เอาง่ายๆเลยว่าอยากได้ยางโต วิ่งได้ตามปกติ แล้วก็ได้ลอยน้ำได้ด้วยเป็นสะเทินน้ำสะเทินบกครับ
อ๋อเจ้าของรถมีแบบมาให้
ครับ
มีภาพร่างในใจมาให้
มีภาพร่างในใจมาให้เป็น
ยังนึกภาพไม่ออกเลยนะฮะเพราะว่าคันมันใหญ่มาก
<laughs>
มันจะลอยได้เหรอครับ
เป็น คือทางทางเจ้าของเนี่ยเขาเขามีแนวเขาก็ดูทางอเมริกานะครับเขาก็ดูแบบว่าเฮ้ยเอาเอาเจ็ตไปใส่ตรงไหนเอาใบพัดไปใส่ตรงไหนซึ่งเวลาลงน้ำเนี่ย อ่าให้มันลอยซึ่งยางที่ใส่ใหญ่นี่ก็คือเพื่อว่าให้มันมี อ่าเขาเรียกอะไร เหมือนทุ่นนะครับ ให้มันมีลมเยอะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ลอยน้ำได้
ช่วยพยุงตัวรถด้วยเวลาอยู่ในน้ำอ่ะ
ช่วยพยุงตัวรถให้มันขึ้น ให้มันลอยได้ต้องเอายางที่ใหญ่
ครับ
อ่า มีลมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยว่าใส่ยางประมาณนี้ไหม ยาง สี่สิบสี่ เนี่ย หาเอาไปลอยน้ำดูก่อน แกก็เอายาง สี่สิบสี่ เนี่ย เอาไปลอยน้ำดูก่อนนะ ว่ามันลอยได้กดแรงกดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่าจะถามอยู่ว่าไอ้ยางไซส์เนี่ยเห็นใหญ่ๆเนี่ยมันจะช่วยลอยน้ำหรือว่ามันจะช่วยให้รถจมน้ำ
<laughs> ลอยครับ
test มาแล้ว
พอกดแรงกดเท่าไหร่น้ำมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่แกก็เอาไปคำนวณดู
ครับ อ๋อคือคือตั้งแต่
ก่อนสร้างแล้ว
ก่อนสร้างเนี่ยไอ้เรื่องขนาดตัวรถอะไรเนี่ยดูมาแล้ว
ดูมาแล้วน้ำหนักเท่านี้
นะฮะ
อ่า
หาข้อมูลมาแล้ว
ใช่ อ่า ชุดแต่งที่แต่งเติมเข้าไปเท่านี้ น้ำหนักเท่านี้
ลอยได้
แล้วแกก็ด้านข้างเนี่ย จริงๆ โปรเจกต์ของแกนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับ
ครับ
ช่วงที่ต่อเป็นหัวรีโวออกมาเนี่ย ก็จะเป็นโฟมเหมือนกัน มียิงโฟมอัดเข้าไปข้างในในหัวนะครับ
ก็คือรถคันนี้นะฮะ
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าวันนี้ผมจะมาถ่ายในคอนเซปต์ส่องก่อนเสร็จเหมือนที่ผมถ่ายหลายๆคันมาก็คือพามาดูงานตอนที่กำลังสร้าง
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนที่รถเสร็จสวยๆแล้วเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยจะพามาดูอีกทีหนึ่งแต่ไปๆมาๆคันนี้น่าจะได้น่าจะต้องแบ่งเป็นตอน
ครับ
อาจจะสามหรือสี่ตอนเพราะว่าวันนี้พามาดูว่าคอนเซปต์รถเป็นยังไงนะฮะงานสร้างเป็นยังไง
<laughs> ครับ ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการ test เรื่องการติดทุ่นอีก
อ่ามีมีติดทุ่นด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ครับ
แล้วเอาไป test น้ำลอยน้ำจริงๆ
เราไป test ลอยน้ำว่า เฮ้ยมันมันโอเคไหมมันมีแรงดันของน้ำหนักถ่วงเท่าไหร่ มันจะลอยได้ไหม มันจะจมขนาดไหน
นะฮะ
ส่วนการขับเคลื่อนเนี่ย
ครับ
แกก็มีอีก step หนึ่งซึ่งซึ่งก็พูดกันคร่าวๆก็คือว่า จะมีใบพัดตัวหนึ่งไปประกบเพลากลาง
ครับ
อ่า
ก็คืออ่าการวิ่งบนถนนเนี่ยมีเครื่องยนต์แล้วนะ
อ่ามีเครื่องยนต์
พอลงน้ำเนี่ยนอกจากมีทุ่นให้ลอยน้ำก็ต้องมีระบบขับเคลื่อนในน้ำอีก
ในขับเคลื่อนในน้ำอีก
โอ้ได้อีกตอนหนึ่งแล้ว
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันไวๆนี่ครับ
ใส่ทุ่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาตามถ่ายอีกตอนหนึ่งจะตอนที่ใส่ทุ่นและ test ลอยน้ำ
ครับ
นะครับอีกตอนหนึ่งตอนที่สามจะมาตามดูงานตอนที่ติดเครื่องยนต์ใบพัดนะฮะชุดใบพัด
อ่า ติดใบพัด ติดเจ็ต
ครับอ่าและอาจจะมี test อีกอีกตอนหนึ่ง
อ่า
และตอนสุดท้ายคือเก็บงานเรียบร้อยทุกอย่าง
ครับเก็บ
มาดูกันว่าหน้าตาของรถลอยน้ำคันนี้ ที่เป็นงานสร้างทั้งคันเนี่ย
ครับ
จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเขาจะมีเก็บงานทำสีอะไรเรียบร้อยเลยไหมฮะ
ครับ อ๋อ เก็บหมดเลยครับ ซุ้มล้ออะไรพวกที่เราอ่าย้ายตำแหน่งมาเดินหน้าออกมาเนี่ย เราก็จะเก็บหมดเลยครับ
โอ้โห
เก็บเป็นเนียนเลยครับ
เนียนเลยนะฮะพวกรอยต่ออะไรพวกนี้นะครับ
รอยต่อรอยที่เราตั้งตั้งไงเป็นโครงหัวเป็นรีโวออกมาเนี่ยครับ
ที่เห็นเนี่ย
คือเราก็จะเก็บให้เรียบเหมือน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
โหมันมาก
แต่แต่คือตอนนี้รถรถคันนี้ไม่ได้รับไม่ใช่ว่าปลอมแปลงนะครับคือเราขออนุญาตถูกต้องนะครับ
ครับตอนนี้เรื่องของสรรพสามิตเนี่ยเรียบร้อยนะครับถูกต้องนะครับ
อ่า อ่าเราขออนุญาตถูกต้องครับ อ่า
แล้วก็ เรื่องเอาเป็นว่าเรื่องของสรรพสามิตเรื่องของขนส่งเดี๋ยวคันนี้จะดำเนินการถูกต้อง
อ่าถูกต้องครับครับไม่ได้หลบเลี่ยงอะไรครับก็คือทำถูกต้องครับ
ทุกอย่าง นะครับ ครับ สำหรับที่ผมจะมาคุยกับเฮียกุยวันนี้ก็คืองานสร้าง
ครับ
นะครับเรื่องของคอนเซปต์และรายละเอียดงานสร้างทั้งตัวรถช่วงล่างเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังต่างๆ
ครับ
นะครับ อย่างที่เฮียกุยบอกเมื่อกี้ว่าเจ้าของเขามีแบบร่างมาให้แล้วนะครับมีความต้องการมาให้แล้วว่าอยากได้หน้าตาประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เป็นรถตู้ ต้องเป็นรถตู้รุ่นนี้ไหมฮะ
คือจริงๆแกก็เลือก body ที่ที่ผมแนะนำนะครับว่าเอารถตู้ดีไหม body นี้ก็พอดีมาใส่หัวตัวนี้มันก็น่าจะดูสวยตามที่สเปคพี่วาดมา
ครับ ครับ
อ่าถ้าเป็นกระบะ มันก็จะดูอีกแบบหนึ่งแนวหนึ่ง ซึ่งความยาวอาจจะไม่ได้แกต้องการยาวนิดนึง
ทำไมต้องเป็นคันใหญ่ขนาดนี้ครับ
อ่าคือใหญ่เนี่ยใหญ่เพราะช่วงล่างที่มันเติบ เพื่อรองรับกับยางที่ที่มันใหญ่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ นะครับ แต่ถ้าคือถ้ามันล้อเล็กเนี่ย มัน แกต้องการลมยางด้วยไงลมยางที่มันเป็นโป่งอ่าที่มันใหญ่ด้วย
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วทีนี้เวลาลงน้ำนิดๆหน่อยๆเนี่ยแค่ท่วมยางนี่ก็ไปได้สบายๆเมตรหนึ่งนี่วิ่งได้เลย
อ๋อครับ
อันนี้คือจุดหนึ่ง
ครับอ่า
ที่เหมือนแต่มันรถยกสูงลุยน้ำได้หัวจุดท้ายอยู่ประมาณ อ่าเกือบหกหกเมตรนะครับประมาณเกือบหกเมตรนะครับ
เท่ากับว่ากำหนดช่วงความยาวมาก่อนแล้ว พอกำหนดความยาวมา
อ่าแก
สี่จุดแปด เมตรใช่ไหมฮะ
ไอช่วงล้อนะครับ
อ๋อช่วงล้อใช่ไหม
ครับช่วงล้อ
สี่จุดแปด เมตรพอเอา body ของรถตู้มาวางเนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้ว
อ่าไม่ถึง
ก็เลยต้องเอาหัวรีโวมาต่อ
อ่า
หัวรีโวนี่จริงๆเป็นเรื่องดีไซน์ด้วย
เป็นเรื่องดีไซน์แกก็เห็นว่ามันสวยดี
ครับครับน่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เพราะจริงๆส่วนหัวนี่ไม่ได้มีห้องเครื่องอะไรนะเปิดฝากระโปรงมา
ไม่มีห้องเครื่อง ครับไม่มีห้องเครื่องอะไรครับ
เครื่องยนต์ยังอยู่ในตำแหน่งของรถตู้เหมือนเดิมนะใต้เบาะนั่งคนขับ
ใช่ยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับ ใช่ครับ
ทีนี้ผมมองไปที่แชสซีเนี่ยจะเห็นว่าแชสซีมีสองชั้น
คัสซีเนี่ยจริงๆรถตู้เนี่ยรถตู้เนี่ยจะไม่มีคัสซีนะครับ
ครับ
เดิม standard ของเขา
ครับ
ก็เราก็จะทำเป็นเหล็กกล่องขึ้นมาคู่หนึ่งตัวบนนี่คัสซีเดิมครับ คัสซีเดิมเนี่ยมันจะมันจะติดกับตัวถังอยู่แล้ว ซึ่งมันมันไม่ใช่คัสซีลอยเหมือนพวกวีโก้
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่คัสซีลอยเป็นคัสซีติดกับ
ตัว body รถอยู่แล้ว
ตัว body รถอยู่แล้วครับ
ครับครับ
พอพอพอไปด้านหลังปุ๊บคัสซีมีแค่นี้ปุ๊บด้านหลังไม่มีแล้วครับ
ครับ
ด้านหลังเขาทำเป็นติดกับ ติดกับ body ไปแล้ว นี่ฮะ มันเป็นเหมือนรถเก๋งอะครับ
อ๋อก็ต้องมีแชสซีตัวหลัก
ครับ
มารับเพราะว่าแชสซีตัวนี้เป็นตัวหลักและเป็นแชสซีที่ได้ระยะตามที่กำหนดด้วยตามแบบ
อ่า ตามเสริมขึ้นมา
เป็นแชสซีของอะไรครับสร้างขึ้นมาเหรอฮะ
สร้างขึ้นมาครับ หัวรีโวนี่คือมาเป็นชิ้นเลย
อ๋อมาเป็นชิ้นเหรอฮะ
อ่ามาเป็นชิ้นเลยครับไม่
แก้มข้างซ้ายขวาฝากระโปรง
ครับ อ่า สั่งรัดอะไรมาใส่เป็นชิ้นๆเลย
อ๋อถ้ากับสร้างจุดยึดใหม่ใช่ไหมฮะ
สร้างจุดยึดใหม่หมดครับ
อ๋อแค่เอา part มันมาประกอบเท่านั้น
อ่า เอา part มาประกอบ
เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยน่าจะได้เห็นเรื่องการโป๊การตีเก็บเนียน
ครับ อ่า เก็บเนียนไปอีกทีหนึ่ง
ครับเก็บสีนะในรถตู้ตอนนี้ก็ยังมีเบาะอยู่ ยังมีเบาะนั่งรถตู้
อ๋อ ข้างบนนี่คือเป็นรถ
ปกติอยู่
เป็นรถตู้เลยครับ
จะถอดเบาะไหมครับ
เห็นเขาเห็นแก
ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูเจ้าของรถอีกที
<laughs> แกว่าก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมนะ
หรือว่าอาจจะรื้อเบาะออกแล้วทำเป็นห้องอ่าเป็นเก็บอุปกรณ์เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ ด้านฝั่งประตูก็ต้องสาเหตุที่ต้องล่นถอยไปประมาณฟุตหนึ่งอ่ะ เปิดประตูแล้วมันโดนล้อ
อ๋อ
ก็ต้องยืดได้จังหวะที่ต้องยืดไปอีก ยืดหลังด้วย
ประ ประตูสไลด์ใช่ไหมครับ
ประตูสไลด์ไป
ไอบานสไลด์อ่ะครับ
ไปดูฝั่งนู้นก็ได้ครับ คือพอเปิดมาเนี่ย รถตู้ธรรมดาทั่วไปก็จะ เปิดมานี่ครับปึ๊บ ซึ่ง เดิมทีถ้าถ้าล้อมันอยู่ ล้อมันอยู่นี่นะครับ มันจะ ล้อมันจะอยู่จุดนี้ปุ๊บ มันจะโดน ประตู
ครับ
นะครับ ก็เลย ย่นมาด้านหลังอีกฟุตหนึ่ง
อ๋อขยับอ่าขยับซุ้มล้อ
ขยับ ขยับซุ้มล้อมาด้านหลังอันนี้อันนี้
ถอยหลังนะครับ
อันนี้ปาดมาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปตกแต่ง body กันอีกทีหนึ่งว่าเอาความสวยงามประมาณไหน
ครับตอนนี้ให้เห็นงานดิบเลยนะฮะ
ครับ อันนี้งานดิบ
งานดิบเลย ตอนนี้ยังไม่มีบันไดด้วย
อันอันนี้ก็ต้องปิดเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับเดี๋ยวตรงนี้ปิดด้วยนะเออใช่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นซุ้มอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวต้องตกแต่งกันอีกทีออกแบบกันอีกทีนึง
ใช่ ห้องเครื่องก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่ฮะเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ
เหมือนเดิมครับ
ตำแหน่งเดิมของรถตู้นี่แหละ
ครับตำแหน่งเดิม ก็คือปกติเหมือนเดิมทุกอย่างข้างใน ครับ ประมาณนี้
แล้วช่วงล่างเป็นแบบไหนครับ
ช่วงล่างเราก็ทำเป็นสไตล์ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ
เป็นคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ
คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ระบบก็จะเป็นระบบอ่า arm link ก็ของ สไตล์ วี เอ็กซ์ แปดสิบ
ครับก็เป็นงาน เอ็น เค นะฮะเป็นงานสร้างของเอ็น
อ่า เป็นงานเราอยู่แล้ว
เค ใช้คาน
ครับ
วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับและเป็นระบบลิงก์
อ่า ลิงก์คอยสปริงหน้าหลัง เครื่องก็
เครื่องเดิมของรถตู้
เป็นเครื่องอ่าห้า แอล
ห้า แอลอ๋อ
ห้า แอล เดิมครับ
ครับ เครื่องเกียร์เดิม
เครื่องเกียร์เดิม
ที่ติดรถมานะครับ
ใช่ครับ
ทำมากี่เดือนแล้วครับถึงตอนนี้ครับ
ประมาณสามเดือนกว่า
โอ้ครับครับก็
สามเดือน สามเดือนกว่า
เวลากำลังดีนะครับไม่ได้ใช้เวลานานมากโอ้จริงๆน่าจะยากเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเหมือน
ครับ
<laughs> มันจะยากตอนแรกใช่ไหมตอนขึ้นโครงสร้างตอนแรก
อ่า คือมันเราก็ทำบ่อยนะ ก็เลยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ได้อยู่
ครับ ครับ ครับใครชอบงานแปลกๆอย่างนี้ก็ขับเข้ามา
อ่า ครับ <laughs> อ่า
<laughs> คุยกันนะนี่นี่เดี๋ยวผมแวะนิดนึงนี่คันนี้ฮะ คันนี้ก็จะเด็ดไม่แพ้กัน
อ่า อันนี้เป็นโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน จะเป็นเป็นสิบล้อนะครับ แต่ทำเป็นอ่าหกล้อใหญ่ ก็เรียกว่า Bigfoot อ่าหกคูณหก
เป็นยางเท่าไหร่นะฮะสี่สิบสี่
ยางสี่สิบสี่นิ้วครับ
สี่สิบสี่นิ้วนะครับ
ครับ
จากสิบล้อที่เห็นอยู่ตอนนี้จะทำเป็นยางสี่สิบสี่นิ้วหกล้อ
หกล้อครับ
ครับก็คือสามเพลาเหมือนเดิมนี่แหละ
ครับ
แต่ใส่แค่เพลาละคู่
ครับ
แล้วก็จะแปลงหน้าด้วยเดี๋ยวรอชมกันนะฮะ
ของอะไรใครดี <laughs>
พอดีเห็นโปรเจกต์แปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวเลยแวะให้ดูสักหน่อยหนึ่งครับ
แต่แต่พวกนี้ก็คือต้องขอถูกต้องครับถึงจะทำได้ครับ
ต้องให้อนุมัติก่อนว่าโอเคให้ทำทุ่นเนี่ยมันจะประมาณไหนครับมันใหญ่แค่ไหนแล้วจะติดตั้งตรงไหนครับ
ฮะฮะ อ่าค่อนข้างจะใหญ่นะนี่เลยฮะไปลงมานี่เลยนะ ครับใหญ่ครับ นี่นะครับ คือ แกเจตนาที่ค่อนข้างจะแน่วแน่เลยนะว่าอาจารย์เนี่ยทางเจ้าของรถเนี่ยอยากได้รถที่มันลอยน้ำได้ อ่าเพื่อเอาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมอยากทำตรงนั้นมากกว่านี่คือเจตนาของทางอาจารย์เจ้าของรถนะครับ อ่าไม่ได้ทำเพื่อว่าจะโอดอ้วว่าอ่ามันมีตังค์แล้วทำไปอะไรไม่ใช่นะฮะประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
อาทิตย์หน้าหลังจากที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะ
ที่ ใช่หลังจากคุยกันเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาจารย์นี่ทำทุ่นเสร็จแล้วก็จะมาให้ผมติดตั้ง
ครับแล้วก็จะไปเทสกัน
ใช่ไปเทสกัน
เฮียก็ไปด้วยใช่ไหมฮะ ต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยครับ ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวเฮียบอกผมด้วยนะฮะผมจะขอตามไปด้วย
ครับ <laughs> ได้ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยว มาติดตามกันตอนที่สองครับ
ได้ครับ
เฮียเรียกโปรเจกต์นี้ว่าอะไรฮะเนี่ย Hiace สะเทินน้ำสะเทินบก
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น Hiace สะเทินน้ำสะเทินบก
ครับ
ได้ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณเฮียกุยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ